พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับการยกย่องจากนานาประเทศว่าเป็นกษัตริย์นักพัฒนา ตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนของพระองค์ ทรงก่อตั้งโครงการตามพระราชดำริขึ้นทั่วประเทศ เพื่อให้ราษฎรของพระองค์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เดินหน้าประเทศไทยวันนี้จึงพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวตามรอยทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดนครนายกครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายกนะครับที่นี่เป็นสถานที่ที่รวบรวมแนวคิดและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับมาที่นี่เราจะได้เห็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆจากทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดต่างๆมีเยอะมากครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอาจารย์ปัญญาปุริเวคินผู้อำนวยการศูนย์จะมาอธิบายและเล่าเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจให้เราได้ฟังกันไปพบอาจารย์พร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโสพลสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
10 กว่าปีไม่ได้มาครั้งแรก10 ปีสมัยอาจารย์ยัง ในอดีตอาจารย์ปัญญาปุริเวคินเป็นนายธนาคารมีรายได้นับแสนต่อเดือนแต่ชีวิตกลับไม่พบกับความสุขที่แท้จริง จึงใช้เวลาศึกษาคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการพึ่งพาตนเองกว่า 10 ปี หลังจากได้เกิดใหม่ทางความคิดอาจารย์ปัญญาได้รับคำชักชวนจากมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยให้มาเป็นผู้ดูแลลงแรงลงใจให้กับศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติแห่งนี้
ที่ดินแปลงนี้ศูนย์พิรักษ์ธรรมชาติเนี่ยเกี่ยวข้องกับเขื่อนโดยตรงครับ
ครับ
เพราะในโอกาสที่ 30-40 ปีแล้วในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวเข้ามาดูเตรียมดูพื้นที่สร้างเขื่อนเนี่ย เมื่อ 30-40 ปีแล้วแถวนี้ยังไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ก็จะเป็นสภาพความสวยงามของป่าเขาและน้ำตก แต่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยสายพระเนตรยาวไกลมากรับสั่งกับคณะทำงานว่า คอยดูนะบริเวณจังหวัดนครนายกแถวเนี้ยในอนาคตจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าถนนหนทางโรงแรมรีสอร์ทจะเกิดขึ้นพระเจ้าจึงรับสั่งว่าเราเป็นห่วงว่า ถ้าความเจริญเข้ามาอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อม
ครับ
ช่วยมาหาซื้อที่ดินให้เราหน่อยสักผืนหนึ่ง
ในบริเวณแถวนี้
ใช่ครับเราอยากมีที่ดินสักผืนหนึ่งเพื่อแสดงเป็นใช้เป็นพื้นที่แสดงแนวคิดของเราเกี่ยวเรื่องความสำคัญของธรรมชาติของดินของน้ำของป่าเมื่ออนาคตเขาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างน้อยคนจะได้ตระหนักว่าเข้ามาท่องเที่ยวแล้วตระหนักว่าอย่ารังแกธรรมชาตินะช่วยดูแลธรรมชาติด้วยนะ
อืม ครับ
แต่รับสั่งกำกับต่ออีกด้วยซ้ำว่า อยากได้ที่ดินแต่อย่าไปหาซื้อที่ดินดีๆที่ชาวบ้านเขาทำกินไม่เด็ดขาด
อืม
อย่าไปเบียดเบียนอย่าไปรังแกชาวบ้านเขา
ครับ
คณะทำงานก็ต้องมาหาซื้อที่ดินที่ไม่ใช่ที่ดินที่ชาวบ้านทำกิน
ครับ
คณะทำงานจึงมาพบที่ดินผืนนี้ซึ่งเดิมเป็นทุ่งนาร้างดินเปรี้ยวไม่สามารถจะเพาะปลูกอะไรได้เลย
คือใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะตอนนั้น
ใช่ครับ
ครับ
คณะทำงานกลับไปกราบบังคมทูลว่าพบที่ดินผืนหนึ่งแล้วพระยาแต่เป็นดินเปรี้ยวเป็นทุ่งนาร้างไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้เลย พระอยู่ว่าดีแล้วดีเสียอีก เราจะได้ทำให้คนเห็นว่าจากที่ดินที่คนคิดว่าไม่สามารถจะพลิกฟื้นอะไรขึ้นมาได้เราจะใช้แนวคิดของเราเนี่ยทำให้เป็นป่าให้ดู
อืม
พระเจ้าอยู่หัวจึงซื้อที่ดินผืนนี้ไว้โดยใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อปี 2532
ครับ
จากพื้นนาแห้งล้าง 14 ไร่ ณ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก ก็ได้เป็นศูนย์เรียนรู้แสดงแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชื่อภูมิรักษ์ธรรมชาติเป็นชื่อที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานและพระราชทานพระดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยดำเนินการจัดสร้าง
ผมมาอยู่ที่เนี่ย ตั้งแต่ปี 2548 ผืนดินผืนนี้ยังไม่มีต้นไม้สักต้นผมก็น้อมนำแนวคิดไปอยู่เกี่ยวเรื่องการจัดการดินจัดการน้ำจัดการป่าปัจจุบันนี้ผมปลูกต้นไม้ไป300กว่าชนิด 4,000 กว่าต้นพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งถูกทิ้งร้างคนทั่วไปมองแล้วไม่สามารถจะทำอะไรพลิกฟื้นอะไรขึ้นมาได้ที่นี่ใช้แนวคิดไปอยู่ล้วนๆพิสูจน์ได้เห็นว่าแค่10
ครับ ครับ
ปีเนี่ยเราสามารถพลิกฟื้นจากผืนแผ่นดินที่ไม่พืชอะไรก็ตามไม่สามารถขึ้นได้จนอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้ทำให้คนที่มาดูงานที่นี่เขามีความหวังหน่วยราชการที่มาดูเขามีความหวังว่าประเทศเราสามารถพลิกฟื้นผืนป่ามาได้ใช้เวลาไม่กี่สิบปีดังนั้นถ้าเราเอาจริงเอาจังตามแนวคิดของพระเจ้าอยู่ด้วยครับ
พูดขนาดนี้สงสัยต้องรบกวนอาจารย์พาเดินชมทั้งต้นไม้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความรู้ต่างๆด้วยนะครับรบกวนอาจารย์เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ยินดีครับ ได้ ใช่ยินดีครับ
การออกแบบจัดวางพื้นที่ของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเน้นเพื่อแสดงแนวคิดในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับธรรมชาติดินน้ำป่าคนด้วยแนวคิดจากภูผาสู่มหานที เริ่มปรับพื้นที่ตั้งแต่ปี 2547 จนได้ปลูกต้นไม้ต้นแรกเมื่อปี 2549 จำลองป่าและภูมิประเทศ 4 ภาคให้ผู้เข้าชมได้ Play and Learn เรียนรู้ด้วยความเพลิดเพลินครับ ภาคเหนือแสดงในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่า ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ภาคกลางแสดงแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ในการบริหารจัดการที่ดินเพื่อให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ของตนเองได้คุ้มค่าสูงสุด ภาคอีสานเกิดจากภาคอีสานมีพื้นที่ชลประทานน้อยทำให้เกษตรกรมีอุปสรรคในการทำการเกษตรเมื่อเกิดภาวะฝนแล้ง ดังนั้นพระองค์จึงทรงส่งเสริมอาชีพให้ราษฎรภาคนี้โดยใช้สื่อเรื่องนี้ว่าธนาคารข้าว ภาคใต้แสดงแนวคิดการปรับปรุงดินด้วยทฤษฎีแกล้งดินและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำด้วยโครงการแก้มลิง
เมื่อสักครู่อาจารย์พาผมเดินชมมาทั้งหมดละ
ครับ ครับ
คือจะเห็นว่าเหมือนมีกุศโลบายในการนำเสนอให้คนที่มาดูเนี่ยดูแล้วสนุกไปด้วยแล้วจำอะไรกลับไปได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์ จำลองประเทศไทยมาทั้งหมดเลย
ใช่เหมือนกับให้คนก็มาเดินว่าเอ๊ะเรามาที่ศูนย์ภูมิรักษ์นี่เหมือนกับได้มาเที่ยวทั่วไทยเลยนะแต่จริงๆคณะทำงานต้องการจัดกลุ่มแนวคิดไปอยู่ให้คนจำง่ายนั่นเอง
ที่อาจารย์บอกว่าแนวพระราชดำริของในหลวงเนี่ยมีเยอะมากคนไทยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่รับรู้รับทราบแต่ความเข้าใจอาจจะมากอาจจะน้อยแตกต่างกันออกไปอาจารย์คิดว่าในโอกาสช่วงเวลาต่อจากนี้ไปคนไทยทุกคนควรจะ ทำความเข้าใจควรจะตระหนักถึงสมบัติที่ในหลวงท่านพระราชทานไว้ยังไงบ้างครับ
อาจารย์สุเมธตันติเวชกุลนะฮะสอนพวกผมเสมอว่า เราต้องไม่เพียงแต่เห็น พระเจ้าอยู่หัวแต่เราจะต้องมองพระองค์ท่าน
ครับ
เห็นนี่คือการดูอะไรแบบผิวเผินส่วนการมองคือเป็นการดูรายละเอียดให้มากที่สุดพระอยู่รับสั่งตรงงานอะไรเราก็ไม่เพียงแต่เห็นเรามองศึกษาให้ลึกซึ้งและปฏิบัติด้วย เปรียบเหมือน พระอยู่หัวจะอยู่กับเราตลอดเวลาเลยพระอยู่หัวไม่เคยไปจากไหนจากเราเลยเพราะเราเข้าใจว่าพระองค์ท่านคิดอะไรทำอะไร
ครับ
แล้วเราก็ทำตามด้วยครับเพียงแต่อย่าเพียงแต่เห็นให้มอง
ครับ
งั้นสิ่งที่พระอยู่หัวรับสั่งเนี่ยเราทำจะเห็นว่ามันสามารถเป็นได้จริง
ครับ
ครับ
ขอแค่ลงมือทำอย่างจริงจังศึกษาอย่างละเอียดทุกคนสามารถทำตามได้
ใช่ ใช่ใช่เพราะหลักตรงงานของพระอยู่หัวที่ผมสรุปเองนะคือพระอยู่หัวอิงธรรมะคือมันต้องมีความเพียรนะคน
ครับ
ทำแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะแนวคิดพระอยู่หัวไม่ยุ่งยากซับซ้อนไม่ต้องใช้งบประมาณมากแล้วก็พยายามเข้าใจธรรมชาติ
ครับ ย้ำว่าคนทุกกลุ่ม
ใช่
ทุกวัยทุกสาขาอาชีพสามารถทำได้แต่มักจะมีคำถามที่เกิดขึ้นเสมอๆอย่างเช่นว่าเอ๊ะผมอยู่คนเมืองอ่ะคนกรุงเทพอย่างผมคนกรุงเทพเนี้ยผมจะสามารถทำอะไรแบบนี้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะปลูกต้นไม้จะปลูกป่า
ครับ ครับ
มันทำไม่ได้อาจารย์จะมีคำแนะนำยังไงดีครับ
อันเนี้ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับสั่งครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเปรียบเหมือนโครงสร้างบ้านหรือตึก โครงสร้างบ้านหรือตึกเนี่ยเข้มแข็งคุณโสพลว่าอยู่ตรงไหน
รากฐานเสา
ใช่ครับพระอยู่ว่าเปรียบเหมือนชีวิตเราเนี่ยมันต้องมีเสาเข็มนะรองรับบ้านรองรับชีวิตเรา
ครับ
เสาเข็มต้นแรกเป็นพออยู่ ใช้ชีวิตพอดีพอดีครับไม่ฟุ้งเฟ้อคนกรุงเทพทำได้ไหมครับ
ทำได้
ครับใช้ชีวิตพอดีพอดีรู้จักไปแบ่งปันคนอื่นทำได้ไหมครับ
ทำได้
รู้จักยิ่งเข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือ ยิ่งให้ยิ่งมีทานมีฤทธิ์ทำได้ไหมครับ
ทำได้
เมื่อไหร่ที่ท่านไปช่วยคนอื่นเขาเวลาท่านเดือดร้อนเนี่ย ท่านจะมีคนมาช่วยนะ
อืม
ซึ่งนี้เราเห็นว่าสังคมกรุงเทพจะเป็นอย่างนี้เห็นว่าเรื่องจิตอาสากลายเป็นอยู่ในแหล่งที่เป็นเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพหรือเมืองจังหวัดใหญ่ๆคนก็มองว่าเรายิ่งแข่งขันเรายิ่งเห็นตัวทำไมเรายิ่งโดดเดี่ยวเรายิ่งไม่มีใครมาเดี่ยวแลเลย
เขารวมตัวกันมากขึ้นกว่าเดิม
คือ คนก็เลยเข้าใจสัจธรรมธรรมะข้อนี้ว่ายิ่งช่วย ยิ่งช่วยยิ่งมีหลักประกันดีใช้ชีวิตพอดีพอดีไม่ไปเบียดเบียนใครใช่ไหมครับรู้จักช่วยเหลือคนอื่นสังคมจะมีความสุขงั้น
อืม อืม
ในกรุงเทพเองเห็นว่าลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นมากทุกครั้งที่มีงานอะไรใหญ่ๆจะเกิดภาพนี้เห็นชัดเจนจะมาดูต้นที่สองไม่ใช่บอกว่าพออยู่ไม่พอพอกิน
อืม
คนกรุงเทพบอกโหไม่มีที่ดินปลูก
อืม
ผักปลูกเลย เหมือนอาจารย์หรอกผมถามว่าพอกินไม่ได้แบบปลูกกินเองอย่างเดียวนะครับ ท่านเข้าใจว่ากินอะไรที่มันเป็นประโยชน์
อืม
เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพยิ่งเดี๋ยวนี้ search กันเลยว่ากินอะไรสมุนไพรอะไรเป็นยาอะไรใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ครับ
กินอะไรที่มันจะแก้เบาหวานแก้ความดันใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านก็ศึกษาที่เพื่อท่านจะได้มีความรู้เรื่องทำยังไงสุขภาพจะแข็งแรงนี่คนกรุงเทพทำได้ไหม
อืม
เยอะมากครับเพราะคนกรุงเทพเข้าถึงสื่อใช่ไหมครับ
อืม
นี่เสาเข็มต้นที่สามพอใช้ อะไรที่พอดีพอดีรู้จักทำใช้เองบ้าง
อืม
ที่นี่คนกรุงเทพจึงจองคิวแน่นทั้งปีครับที่นี่เราสอนเรื่องการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองเรื่องสบู่ก้อนสบู่เหลวโลชั่นแชมพูผมถามคนกรุงเทพ ใช้ไหมใช้เยอะคนในจังหวัดเยอะมาก
ใช้
เราก็สอนคนกรุงเทพก็เข้าคิวโอ้โหแล้วคนที่ผมเปิดคอร์สไอ้เรื่องพอใช้เนี่ยทำผลิตภัณฑ์เองคนกรุงเทพล้วน
อาจารย์ผมสงสัยนิดเดียวทำน้ำยาซักผ้าใช้เองทำน้ำยาสระผมเองมันประหยัดได้กี่ตังค์อาจารย์ถามแบบคนเมืองเลยนะอาจารย์นะ
ที่ผมเก็บตัวเลขนะสมมติว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยราคา 100ค่าวัตถุดิบข้างในคุณโสพลแค่
ครับ
30% เอง
อืม
อีก 70% เป็นอะไรฮะเป็นบรรจุภัณฑ์ค่าการตลาดค่าโฆษณาแต่ว่าถ้าเราทำเองซื้อผลิตภัณฑ์ราคา100
ค่าโฆษณาบ้างอะไรอ่ะ
บาทเราประหยัดเงิน30 บาท
อืม
ถ้าซื้อ10 อย่างประหยัด 70% 70% 70% นี่แทงว่าเราประหยัดได้มหาศาลละ
อืม เบิ้ลขึ้นไปเรื่อยๆ อืมครับ
ครับ
สุดท้ายอยากให้อาจารย์ ฝากถึงคนไทยในช่วงเวลาแบบนี้ที่เราอยู่ในบรรยากาศแบบนี้กับการเรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลซึ่งบางคนที่ผ่านมาอาจ จะไม่เข้าใจอาจจะเข้าใจน้อยหรืออาจจะเป็นแค่เห็นแต่ไม่ได้มองจริงๆอาจจะฝากอะไรถึงคนไทยดีครับ
ช่วงที่หลังจาก เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 ตุลา คนก็เป็นห่วงผมว่าเขาทราบว่าผม รักพระเจ้าอยู่หัวมาก เขาก็โทรมาจริงๆผมเป็นโรคหัวใจอยู่ในนี้
ครับ
ก็โทรมาอาจารย์เป็นไงเป็นห่วง ผมนะ แต่หลังจากนั้นเขาก็จะร้องไห้กันตลอด ตั้งแต่เย็นวันที่ 13 ตุลาจนถึงเช้า 14 ต่อเนื่องเลย
ครับ
เขาก็ร้องไห้ตลอด ผมถามเขาบอกว่าอาจารย์พระเจ้าอยู่หัวจากเราไปแล้ว ผมบอกที่ไหนพระเจ้าอยู่หัวจากเรา พระอยู่หัวไม่มีวันจากเราเลยนะ ถ้าเราเอาจริงเอาจังตามพระอยู่หัวพระอยู่หัวจะอยู่ในใจเราอยู่ในกายเราอยู่ในเลือดสายเลือดเรานะ พระอยู่หัวไม่เคยจากเราไปไหนนะยิ่งถ้าเราทำมากๆเราจะพบว่าพระอยู่หัวยิ่งอยู่ใกล้เรามากขึ้นมากขึ้นทุกที แล้วทุกครั้งที่เราตามพระอยู่หัว วันนี้พระอยู่หัว ไปเฝ้ามองเราอยู่ข้างบนท้องฟ้าแล้วทุกครั้งที่เราทำตามพระอยู่หัวเรามองบนท้องฟ้าเราจะเห็นรอยแย้มพระสวนรอยยิ้มพระอยู่หัวตลอดเวลา
ครับ
พระอยู่หัวอยู่ในใจเราอยู่ในตัวเราอยู่ในเลือดเนื้อเราไม่พอ เฝ้ามองเราอยู่ข้างบนด้วยครับ ครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ
ความรู้และภูมิปัญญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานไว้ให้กับคนไทยนั้นมีมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับ สิ่งที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น อยากเชิญชวนคุณผู้ชมเดินทางมาที่นครนายกมาเรียนรู้ และนำความรู้ต่างๆ กลับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเอง เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งคนไทยและประเทศไทยด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้ครับผมโสพล ณ วรัตนาพงษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ